รางวัลนะครับ ไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวแน่นอนมาเป็นถุงแบบนี้มาดูกันเลยว่ามีกี่ชิ้นนะครับ Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับผมของสะสม Ms.Marvel นั่นเองนะครับผม อยู่ข้างหน้านี้ครบเลยนะครับ limited สุดๆ คืออันนี้ อันนี้ custom อันนี้ mini figure อันนี้ cosbaby และแน่นอนครับอันนี้ Limited เหมือนกันแต่เป็นของรางวัล บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วเหมือนเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ได้มาจาก Disney Plus นั่นเองนะครับ ไม่มีขายนะ อันนี้จะมาแจกเป็นรางวัล ใครอยากได้ดูให้จบคลิปแล้วทำตามกติกา คลิปนี้ก็คือกิจกรรมมุ่งหน้าสู่ 41,000 sub นะครับผมเปิดต้นปี 2023 ก็นะตอนก่อนปีใหม่ก็ถึง 40,000 ไปเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ แล้วก็ต้อนรับนะครับผู้ติดตาม Subscriber ใหม่ๆ ทุกท่านด้วยนะ สู่ djtensmith Channel นะครับ เราจะมุ่งหน้าไปสู่ 100,000 sub ด้วยกัน เพื่อที่จะได้โล่จาก YouTube มาแต่งที่ ten cave นั่นคือเป้าหมายของผมนะ แล้วก็ทุกคนนะครับที่ช่วยกันมานะ เอาให้ถึงเลยปีเนี้ยปีที่ 3 แล้วนะครับ เริ่มต้นปีที่ 3 ที่ตั้งใจทำ YouTube แบบจริงจังนะ ปีนี้เอาให้ถึงเลยอีก 60,000 ช่วยกันมา รางวัลแจกเรื่อยๆ ทุก 1,000 sub จนกว่าจะถึง 100,000 sub ฉะนั้นนะครับติดตามกันให้ดีๆ นะสำหรับนักล่ารางวัลทั้งหลาย เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้สุดท้ายเลย เริ่มจากชิ้นเล็กๆ ไปเรื่อยๆ จนถึงชิ้นใหญ่ละกันนะครับ อันนี้เคยรีวิวไปหลายทีแล้วก็เป็น mini figure อันนี้คือของค่ายซิงนะก็คือ Ms.Marvel เวอร์ชันใหม่จากซีรีส์นะครับ ของเลโก้แท้เนี่ยมันจะมีตัวยืดแขนยาว ไม่ได้เอาลงมาแล้ว เพราะว่ามันไม่เข้าธีมอ่ะนะก็อันนั้นเก่าแล้ว แล้วก็มีตัวใหม่ในมีเวอร์ชันเดียวเลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวนี้กลับมาเก็บ cosbaby อีกแล้ว และใครที่ตามมาก็รู้ว่าผมเก็บ Funko Pop อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยต่อไปนี้ก็คือ มันจะมีบาง character ที่เก็บเป็น Funko Pop บาง character เป็น cosbaby เออเจอตัวไหนถูกใจตัวไหนก็เก็บตัวนั้นเลยจบนะครับ แต่จะพยายามตามไล่ล่ามาให้ครบ ครบเลยเหรอฮู้โหดไป อาจจะแบบตัวเอกตัวพระเอกอะไรเงี้ยตัวเพื่อนอาจจะไม่ได้จัดเหมือนเลโก้ที่จัดครบครบตัวร้ายอาจจะไม่จัด คือหลักๆ แล้วเป้าหมายเลยคืออะไรที่มี prop เนี่ย จะจัดเนี่ยน้องๆ เอามาวางข้าง prop ให้ดูน่ารัก จัด1ต่อ 6 ไม่ไหวจะ Hot Toys ก็ cosbaby กับ Funko Pop น่ารักน่ารักวางไปมันก็แบบเจ๋งแล้วนะ อ่ะ มาดูกันครับ ตัวนี้เห็นแล้วชอบมากกว่า Funko Pop เพราะว่าสีมันเงาเป็น metallic แล้วก็มีไอตัวเอฟเฟกไอตัว cosmic กำปั้นของน้องเนี่ย Funko Pop ก็มีนะ แต่มันแบบไม่ค่อยว้าวเท่า cosbaby เห็น cosbaby แล้วเอฟเฟกอะไรอย่างเงี้ยมันว้าวกว่านะครับ อะไรหล่นลงมาอ้อขาตั้งน้อง อ่ะ โอเค จุดที่เหมือนกันระหว่าง cosbaby กับ Funko Pop ของ Marvel มันจะเป็น Bubble Head เหมือนกันเลย cosbaby จะเป็น Bubble Head หมดเลยนะ ถ้าเป็น Funko Pop จะมี Marvel กับ Star Wars ที่เป็น Bubble Head นะครับ ว้าว สวยครับผมตัวนี้ cosbaby น้อง Kamala Khan ของเรา Miss Marvel นะ ตาก็เป็นเอกลักษณ์ของ cosbaby อยู่แล้วนะครับ หน้าตาหน้ากากมาชุดเชิ้ตเป็น metallic ลงสีมาสวย นี่คือ cosbaby เลยนะครับ เรื่องการลงสี ชอบตรงผ้าพันคอเนี่ยมันมีแบบปิวๆ เหมือนมันลอยๆสะบัดมาดูเป็นแบบ บินอยู่อ่ะแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้สีม่วงก็เจ๋งดีนะ เป็นเหมือนแบบ soft vinyl นะครับ จบไป 2 ชิ้นเร็วๆ ชิ้นที่ 3 ครับกับหน้ากาก Ms.Marvel นั่นเอง เห็นกันบนหน้าปกแล้วแหละผมใส่นะ ตลกกันนะสิขำกันเลยใช่ไหมล่ะนะ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นของผู้หญิงของน้อง Ms.Marvel นะครับ แล้วก็ มันเล็กอะ่ะ แต่มันใส่ได้พอดีผมอะแต่หน้าผมใหญ่มันตลก อันนี้เป็นงาน 3D print นะ สั่งเขาทำมา มันไม่มีใครทำขายก็แบบง่ายๆ สั่งทำมารู้สึกว่า 550 บาท ปริ้นทำสีเสร็จก็แบบ นะใกล้เคียงอาจจะไม่ได้เป็น metallic เหมือน cosbaby อันนี้สีจะเหมือนใกล้เคียงกับในเวอร์ชันในซีรีส์มากกว่านะครับ ก็เจ้าประจำเลย TBS Studio นะ ใครอยากได้ ก็ไปจัดมาผมให้เขาสั่งไฟล์ปริ้นเขามีไฟล์เรียบร้อยแล้ว จ่ายค่าไฟล์ไปให้ทุกคนแล้วนะครับ ใครอยากได้ไปสั่งได้เลยนะแล้วก็มีสายรัด strap มาแบบนี้ แล้วก็ใส่ได้เลยครับ <laughs> ตลกดีนะ ตอนแรกไม่คิดว่ากล้าจะใส่เล่นเหมือนกันนะ ใส่แค่นี้ก็คนจำไม่ได้แล้วกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่อำพรางตัวแล้ว ไม่รู้แล้วสิว่าข้าคือใคร ข้าคือ Mister Marvel เอาครับผมมาถึงพระเอกของเรากับเจ้ากล่องนี้นี่เลย Marvel Studio Miss Marvel Limited Edition UK นะครับผมที่กล่องด้านหน้า รอบๆกล่องก็ไม่มีอะไรเจ้าประจำของเราเลยครับจาก salesone นั่นเองนะใครที่ตามมาก็จะเห็นมีของหลายชิ้นแล้วนะครับ ที่เป็นจิวเวลรี่นะ สั่งมาแล้วด้านหลังก็เป็นนี่เลยพวกโลโก้ลิขสิทธิ์ license ต่างๆนะครับ อันนี้สั่งมาจากเว็บที่ชื่อ savi.com เจ้าเก่าเหมือนกันนะครับ มาจากประเทศอังกฤษนี่เลย UK แกะเรียบร้อยแล้วแหละครับ เปิดมาเช็คของแล้วนะ เพราะว่ามันเดินทางมาไกลมากนะครับ เปิดให้ดูกันก่อนเลย อ่ะมีกระดาษ Certificate 1ใบ มันก็คือเจ้ากำไลของน้อง Kamala Khan จากซีรีส์ ไม่ใช่สิ ต้องบอกเป็นกำไลของคุณทวดเลยนะครับนะนี่เลยข้างในกล่องก็สวยงามเป็นรูปน้อง Kamala Khan มาแบบนี้ มีกำไลมาให้ 2 อันเลยนะ ไม่ต้องไปตามหาเหมือนน้องคามาล่า แล้วก็มีสร้อยนี่เลย pendant นะเขาเรียกว่าอย่างนั้นอีก 2 อัน เป็นตัว S กับเป็นชื่อน้องใช่ไหมที่เป็นภาษาเหมือนอาหรับนะ ฮินดูฮินดูใช่ไหมน้องเป็นชาวปากีสถานนั่นเองนะครับนะซีรีส์ก็จบไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนซีรีส์จบเนี่ย ตอนที่เห็นกำไลก็คิดว่าน่าจะทำแหละ เพราะว่าเจ้านี้ชอบทำจูเบอรี่ก็รอเขาสักประมาณเดือนหนึ่งมั้งหลังจากซีรีส์จบไปแล้วเขาก็ปล่อยออกมาขายนะครับ โหดมากๆ เล่าให้ฟังก่อนนิดนึงก่อนที่จะไปดูก็คือ เขาขายอยู่ที่ savvy.com เนี่ยราคาตอนนั้นคือ 179.99 ปอนด์ ตกแล้วประมาณ 8,000 บาท เสร็จปุ๊บอยู่ดีๆ อันนี้มันเป็น Limited UK เขาไม่ส่งมาประเทศไทย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสั่งชิ้นอื่นเขาก็ส่งมาให้ถึงไทยเลย คราวนี้เขาบอกว่าชิ้นนี้ส่งออกมาที่ไทยไม่ได้ แต่ส่งไปอเมริกาได้ ก็เลยต้องส่งไปที่อเมริกาที่บ้านเพื่อนก่อนแล้วให้เพื่อนส่งกลับมาที่นี่อีกที โดนค่าส่ง 2 เด้งภาษีอีก ราคาของก็ 8,000 แล้วบวกนู่นบวกนี่ไปชิ้นนี้ 9,000 กว่าเกือบหมื่นเลยอะ่ะ โหดมากๆ แต่ที่มันพีคไปกว่านั้น เมื่อกี้ก่อนที่จะทำคลิปรีวิว เข้าไปเช็คให้ทุกคน เพราะว่าอยากรู้ว่ามันยังมีขายอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันบอกว่ามัน limited ก็กลัวมันหมดแล้ว เพราะว่าเอามารีวิวช้า ตุ้มแจ็คพอตตัวเองครับ จาก 179.99 ปอนด์ ตอนนี้เซลล์ครับผม เหลือ 107.99 เซลล์เกือบ 50%ลงมาเหลือประมาณ 4,000 กว่าบาท แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะส่งมาที่ไทยหรือยังนะ เหมือนขายไม่ออกลดราคาเลย เพราะว่าราคามันเอาจริงๆแล้วคือแพงเกินไปสำหรับ 180 ปอนด์นะ ถ้าลงมาเหลือ 4,000 กว่าบาท ยังพอแบบ เหมาะสมนะราคา แต่ตอนนี้ จัดมาแล้วนี่ ชอบจัดไวจัดเร็วกว่านี่ ก็ไม่เป็นไร นะเผื่ออนาคตมันอาจจะหมด แล้วก็ราคาขึ้น แต่ไม่ค่อยได้คิดเรื่องนั้น เพราะว่าไม่ได้กะจะเอามาขายแล้วกะเอามาเก็บสะสมแล้วอีกหน่อยเนี่ยนะหลายๆคนถ้าเกิดมันมีโอกาสก็จะได้มาชมกันว่ามันมีเนี่ยแหละของแบบนี้ซึ่งมันว้าวแล้วมันเจ๋ง มันมีไม่กี่ชิ้นนะนานๆจะเห็นแบบนี้ แล้วก็ไม่มีค่ายไหนของเล่นทั่วไปที่จะผลิตด้วยต้องเป็นในค่ายนี่แหละที่ทำแบบจูเบอรี่นะครับ นี่เลย Certificate of Authenticity เหมือนเดิมจาก salesone แค่บอกว่าเป็น Limited Edition UK ไม่ได้บอกจำนวนนะว่า Limited กี่ชิ้นนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแอบแบบกักกักอะบอก Limited แต่ไม่บอกกี่ชิ้นเผื่อขายดีก็ทำเพิ่มอะไรแบบนี้ป่ะ สร้อยไม่ได้แกะออกมานะครับ เหมือนสร้อยของ Eternal อะไรพวกนี้ผมก็จะไม่แกะผมจะเก็บเอาไว้เงี้ยเพราะคงไม่ได้เอามาใส่เล่น มันก็เป็นเหมือนทองชุบอะไม่ได้เป็นทองจริงๆนะ แต่ก็1ต่อ1ครับ ดูกันใกล้ๆก็นะ คล้ายๆ เหมือนเลยแหละกับในซีรีส์นะครับแบบนี้ มาดูไฮไลท์เลยดีกว่าครับ กับเจ้ากำไลนี้นะครับ คู่นี้ Kamala Khan bracelet หรือว่าในซีรีส์เนี่ยเขาเรียกว่า bangle นะ ภาษาพวกปากีสถานพวกแขกๆเขาเรียกกำไลว่า bangle นะก็จัดมาคู่เลย 2 อันนะครับ อย่างที่เรารู้กันหยิบมาให้ดูกันเลย วัสดุคือเหล็ก นี่2ชิ้นเลยนะครับ อ่ะ ปิดกล่องไปก่อน นี่เลยครับ วัสดุก็เป็นเหล็กนะครับผม นะสวยเลยแหละ ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะสวยไหม พอเปิดกล่องดูแบบว้าวอ่ะ ว้าวอ่ะนะ มันไม่ได้มีลูกเล่นระบบไฟเฟยอะไรแบบแหมใส่แล้วมันจะมีแบบไฟวิ่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เสียดายไปหน่อย คือมันเป็นจิวเวลรี่ มันไม่ได้เป็นของเล่น เออ นะ ทำไมสองข้างไม่เหมือนกัน ถ้าใครยังไม่ได้ดูซีรีส์สามารถไปดูได้ทาง Disney Plus นะ จะเห็นเลยกำไลปกติจะเป็นเวอร์ชันนี้ แค่นี้นะ Bangle Bracelet ข้อมือแบบนี้ แล้วพอใส่เข้าไปมันมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาปุ๊บ มันจะยืดออกมาวุบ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 นะครับนะ ไอ้กำไลอันนี้เขาไม่ได้ให้พลังน้อง kamala khan นะ มันปลุกพลังในตัวน้อง kamala khan ออกมา แต่มันมีพลังของมันอยู่ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นแน่นะ อนาคตก็คือเรื่อง The Marvels นั่นเองนะ ปีนี้หนังนะ kamala khan Ms.Marvel กับ captain marvel แล้วอาจจะมีกัปตันแรมโบด้วยนะมอนิก้าแรมโบนะจะมีกำไลอันนี้เข้ามาเกี่ยวยังไงเรื่องราวของเวลานั่นเองนะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเกิดตอน phase 1 2 3 ก็คือมี Infinity Stone แกจง gadget ต่างๆนะกำไลอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งใน gadget ของ phase 4 5 6 เป็นเหมือนเรื่องเวลา Quantum Realm ยังไง เดี๋ยวดูย้อนไปย้อนมาอนาคตอดงอดีตนะกำไลอันนี้สุดแน่ ๆ เหมือนกัน ผมว่าต้องมี นะเจ๋งอะ่ะ ลองใส่ให้ดูก่อนเลยนะครับ ข้างในนี้ปุ๊บเขากรุเป็นเหมือน โฟมนะ แล้วก็เป็นบานพับเปิดปิด มีตัวล็อกแค่นั้นเอง แล้วก็มีนี่เลยโลโก้ Marvel Studio Miss Marvel อยู่ข้างในนะครับ ลิขสิทธิ์แท้ ใส่ซ้ายขวาแล้วแต่เราอยากจะใส่เลย แล้วก็ล็อกปิด ใหญ่อยู่ข้อมือใหญ่ ๆ ก็ใส่ได้นะ นี่ผมก็หลวมเลยแหละ เออ นะเขาก็ทำเผื่อมาแล้วอันนี้ รายละเอียดสวยมากแกะแบบสลักนะ เป็นเหล็กนะ ข้างในเป็น plate แล้วก็แบบแกะมาเป็นแบบ มิติเลยอะ่ะ สวยสวยสวยแล้วก็ลงสีเขียวมา ตรงสีทองทองพวกนี้เป็นเหมือนอารมณ์เหล็กแบบปัดเงาอะนะครับ เจ๋งมากเจ๋งมาก อีกข้างหนึ่งก็มีตัวล็อกสองอันมันยาวกว่านะ ปุ๊บ นี่เลยเหมือนกันข้างในกรุโฟมมาแล้วก็โลโก้ Marvel Studio Miss Marvel เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็โป๊ะปิดเข้าไป ชอบอันยาวมันจะพอดีมากกว่ามันจะล็อกอันเล็กมันหลวมนิดนึงอ่ะแล้วก็ล็อกแบบนี้นะลักษณะเนี่ยจริงๆแล้วตรงกลางเนี่ยมันเหมือนกันเลยสองข้างนะ และตรงที่ยื่นออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนภาษาอาหรับหรือฮินดูเนี่ยมีใครรู้บ้างนะ สวยมากสวยมากสวยมากรายละเอียดดีมากนะครับนะใส่แล้วก็แบบ cosmic power นะอารมณ์ก็ เท่ดีนะ จริงๆแล้วใส่แล้วมันก็ไม่ได้ดูแบบรู้สึกว่ามันเป็นกำไลของผู้หญิงนะจริง ๆแล้ว เออ แล้วก็ จะให้จบ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะใส่เลย อ่ะก็แบบนี้แล้วกัน Mr. Marvel กันนี่เลยครับอย่างที่บอกนะ ผมมี prop นะหลาย ๆ อย่างที่เก็บเอาไว้ใช่ไหมนี่เราก็มีกำไลมีสร้อยแล้วก็มีหน้ากากนะครับ อาจจะมาวางไว้แบบนี้เนี่ยแล้วก็ไอ้ mini figure เนี่ยจะไปอยู่กับพวกเลโก้แต่เนี่ย cosbaby กับ Funko Pop ที่จัดมาเนี่ยเราก็อาจจะแบบมาตั้งอยู่ที่กล่องแบบนี้ ถ้ามันมีกล่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักดีเป็นเซตไปแบบเนี้ยเวลาตั้งโชว์เดินมาดูคนก็แบบ น่ารักจัง <laughs> คราวนี้มาถึงรางวัลกิจกรรมของเรากันแล้วนะครับ ถุงวิเศษถุงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ารางวัลมีอะไรบ้างแล้วกติกาต้องทำยังไง เตรียมดูให้ดีเลยครับ เอาละครับเริ่มก่อนเลยนะครับผมรางวัลนะครับไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวแน่นอนมาเป็นถุงแบบนี้มาดูกันเลยว่ามีกี่ชิ้นนะครับ ชิ้นที่หนึ่งก็คือถุงนี้เลยครับผม Miss Marvel จาก Disney Plus ถุงผ้านี้นะครับ ชิ้นที่ 2 ครับเป็น lanyard สายห้อยคอติดบัตร Miss Marvel ชิ้นที่ 3 ครับผม นี่เลยเข็มกลัดนะครับ 1 ชุด 4 อันจาก Miss Marvel เหมือนกัน ชิ้นที่ 4 นี่เลยที่รีวิวไปสั่งมาเพิ่มให้อีก 1 ตัวกับ mini figure น้อง Miss Marvel ตัวนี้แต่เป็นอันใหม่เอาไปต่อเอง 4 ชิ้นแล้วนะ แล้วก็ชิ้นที่ 5 สุดท้ายครับ ฟึ่งนี่เลยกับเสื้อยืด Limited Edition เหมือนกัน Miss Marvel นะครับ นี่เลยตัวนี้โลโก้ S นั่นเองนะครับไซส์ L นะ ทั้งหมด 5 ชิ้น นี่เลย 1 2 3 4 5 ชิ้นครับ คนที่จะได้รางวัลมีแค่ 1 คนเท่านั้นนะครับผมรางวัลนี้จากรางวัลเดียว ตอนที่ถึง 41,000 sub ก็เหมือนเดิมจะมาไลฟ์สดทาง YouTube แล้วก็จับรางวัลผู้โชคดีนะครับ กติกาครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมปีนี้ขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะ ปีที่แล้วเราเคยทำแล้วแหละแบบนี้ แต่พอตอนหลังเปลี่ยนแล้ว sub มันขึ้นช้า และตอนนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันหน่อยนะ กลับมาแชร์คลิปเหมือนเดิมครับนะแชร์คลิปนี้เลยนะไปที่ Facebook ของทุกคนนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ว่าตื่นเต้นอยากดู The Marvels แล้วนะครับผมใส่ #The Marvel S นะครับนะตื่นเต้นอยากดู The Marvel S เพราะว่าเราจะได้เจอ Miss Marvel นะพิมพ์หรือพิมพ์อะไรก็ได้เนี่ยเกี่ยวกับ Miss Marvel กับ The Marvels อะไรประมาณนี้แล้วใส่ #The Marvels #Miss Marvel MS Marvel ไม่ต้องมีจุดนะ เดี๋ยว hashtag มันไม่ติดนะ เดี๋ยวใส่ตัวอย่างไปข้างล่างประมาณนี้ แล้วก็แท็กมาเหมือนเดิมครับ @djtensmith นะครับ เพื่อแท็กมาที่เพจ Facebook พี่จะได้รู้ว่าน้องแชร์คลิปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ร่วมกิจกรรม และขออีกหนึ่งอย่างนะครับผม แท็กเพื่อนไปให้หน่อย ขอ 3 คนกด Copy Link YouTube ไปแปะเพจเสร็จปุ๊บพิมพ์แท็กเพื่อน 3 คนแล้วก็แท็กพี่มาแค่นั้นเอง พอพี่เห็นแล้วว่าน้องแท็กมาก็จะเอารายชื่อเข้าระบบ พอถึง 41,000 sub แล้วรายชื่อน้องๆ พวกนี้ก็แหละ ก็มาลุ้นรับรางวัลกันไปเลยชุดนี้นะครับ เอาละครับผมนะ ดูคลิปจบแล้วฟังกติกากันเข้าใจแล้วก็รีบทำตามกันเลยนะครับผม รางวัลมีเยอะแยะแท็กเพื่อนคนไหนไปอาจจะไปแบ่งให้เพื่อนๆบ้างก็ได้นะครับ แบ่งๆกันเล่นแบบพี่เนี่ยแหละนะ เอาล่ะคราวหน้ามีอะไรจะมารีวิวกันอีกกิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวตอนนี้จะรัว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 เลยนะ รอติดตามกันให้ดีๆเลยนะครับทุกคนก็รอติดตามได้ที่นี่เลยครับผม djtensmith Channel ครับแล้วเจอกันครับทุกคนไปละ peace.